ายกสิดิษสาระยิ่งได้มาอ่านประวัติโดยย่อของนางเรวดีสาระยิ่งเรียนเชิญครับ
กล่าวสวัสดี แขกผู้มีเกียรติและขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมขอเป็นตัวแทนกล่าวคำไว้อาลัยนะครับ เรียนท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ร่างที่ปราศจากวิญญาณที่ปรากฏในเบื้องหน้าของท่านนั้น เป็นร่างของคุณแม่เรวดีสารยิ่ง ผู้ซึ่งได้จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันหวนคืนกลับมาอีกในสภาพเดิม ท่ามกลางบรรยากาศที่มีแต่ความโศกเศร้าเสียใจและอาลัยอาวรณ์ยิ่งของบุตรธิดาและญาติมิตร คุณแม่เรวดีสารยิ่ง เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ณ บ้านเลขที่ หนึ่งห้าศูนย์ ตำบลกะเปอร์ อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง เป็นบุตรคนที่แปด ในจำนวนบุตรธิดาทั้งหมด สิบสาม คน ของคุณพ่อบุญเกียรติ คุณแม่ทิพา นินวิเชียร และได้สมรสกับคุณกมลสารยิ่ง ข้าราชการบำนาญกรมศุลกากร มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนคือ หนึ่ง นางสาวสติการสารยิ่ง อายุ สามสิบหก ปี อาชีพอิสระ และ สอง ผม นายกสิดิษฐ์สารยิ่ง อายุ สามสิบเอ็ด ปี อาชีพรับราชการกรมศุลกากร ด้านการศึกษาคุณแม่เรวดีสารยิ่ง จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านด่าน อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง